ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะจะมีปัญหาเรื่องของแบบ เวลาเราทานอะไรเข้าไปเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมื้อหนักมื้อเบาเนี่ย มันจะรู้สึกอึดอัดนะคะ แล้วก็มีเหมือนกับว่ามีลมอยู่ในกระเพาะ แล้วเหมือนอาหารมันไม่ค่อยย่อยน่ะค่ะ และที่สังเกตเลยของตัวเองหลัก ๆ เนี่ย ก็คือเรื่องปัญหาของหน้าท้อง มันจะเหมือนแบบว่าเป็นพุงป่องอะค่ะอยู่ตลอดเวลาเลย แต่พอเรานะคะไปเจอเป็นตัวนี้นะคะ หลังจากที่ได้กินเองอะค่ะ ประมาณ หนึ่ง เดือนเนี่ย จะสังเกตเลยตัวเองเนี่ย คือหน้าท้องหรือพุงอะที่มันเคยป่อง ๆ อะค่ะ มันยุบลง แล้วก็เวลาทานอะไรเข้าไปอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมื้อหนักมื้อเบาเนี่ย รู้สึกว่ามันย่อยง่าย และที่สำคัญเลยที่เห็นชัดเลยในเรื่องของขับถ่ายอะค่ะ รู้สึกว่า ข ระบบขับถ่ายเนี่ยเป็นเวลาด้วย ใครนะที่แบบมีปัญหาน่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาการแบบท้องอืด อาหารไม่ย่อย ขับถ่ายยากนะ หรือว่าท้องเสีย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบพวกเรอบ่อย เรอเหม็นเปรี้ยว กลิ่นปากกลิ่นตัวเนี่ย อยากให้ลองเปิดใจลองทานตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีตัว Probiotic อะค่ะ ถึง สิบสี่ ชนิดเลย ลองเปิดใจดูนะคะ